Say hi hello นะคะ ก็คุณยายก็ได้เดินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พ่อขวัญได้ไป ขโมยมาจากคุณตาทวดยายทวดนะคะ มาชมวิว มาเดินเล่นนะคะ จะพามาผูก ที่ แถวๆริมแม่น้ำชีนะคะ ที่ คุณยายเราก็ กินดินนะคะ เพราะว่าช้างไม่เคยได้สัมผัส เอ่อยังไงอะ พื้นดินเลยนะคะ อ๋อวันนี้พ่อควานก็จะพาลงน้ำแต่เช้าเลยนะคะ คุณยายเราอุ้ยอุ้ย นานเล่นดินใหญ่เลย นะคะ ไปแล้ว มาเล่นน้ำกับคุณยายได้นะคะ คุณยายของเรา ได้เล่นน้ำนี่คือสนุกใหญ่เลยค่ะ ได้ออกมาจากออกมาข้างนอกค่ะคือ ความสุขของคุณยายแล้วค่ะ แม่ควานกับพ่อควานก็พยายามจะพาคุณยายออกมาเดินข้างนอกนะคะ เอ่อแต่ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออกมานะคะ ฝนตกเราก็ไม่ได้พาออกมานะคะ คุณยายน้ำมนต์ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะพักอาศัยอยู่ใต้ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นมะขามนะคะ ก็อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ จนคุณยายอายุ สี่สิบปีแล้วนะคะออกอึใน น้ำด้วย อ้าวนอนค่ะ นอน แกล้งพ่อควานแล้ว จะเอาพ่อควานอาบน้ำด้วยแน่เลยเออ แอกโกตะขี้ อืมเอาเอาตีลังกา <laughs> พ่อควานก็เปียกด้วยเลยนะคะ โอ้คุณยายแกล้งพ่อควานใหญ่เลย คุณยายชอบสิ่งนี้นะคะ เอา เออหนอนลงอีกแล้วลงอีกแล้ว ผ้าอะไรของคุณยายคะเนี่ย โอ้พ่อควานลงไปด้วยเลย อืมอืม อ๋อ คือน้ำเป็นคลื่นเลยนะคะ ช้างลงเนาะ เยอะๆไปจู้ นะคะ อากาศก็วันนี้ก็ อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ เอ่อแดดออกนะคะทำให้เอ่อที่นอนของคุณยายได้แห้งนะคะ เราก็เลยพาคุณยายออกมาข้างนอกนะคะ พามาผูก ไว้ข้างนอกได้ดูธรรมชาตินะคะแต่ก่อนคุณยายก็อยู่กับตาทวดยายทวดนะคะตาทวดยายทวดมีหน้าที่ตัดหญ้าให้นะคะเออ แล้วก็เอาน้ำให้นะคะอืมคุณยายไม่ค่อยได้ ลง น้ำนะคะไม่ค่อยได้เดินไปไหนเลยนะคะจะเดินแค่ใต้ต้นมะขามโอ้ย อันนี้เน่ามองหน้าเพราะ ฮะ หมอ มาเลยแล้วนะคะ มาขึ้นมาค่ะ อืม ยายของเรา ฮะ ก็นี่ก็คือแม่น้ำชีนะคะมันก็จะขึ้นมา แบบ เออมันขึ้นมาเพราะว่าหน้าฝนนะคะแล้วว่าไอก็เสี่ยง คุณยายของเรานะคะก็ จะพามา นบีสัตยิงก็ไอ้นึกไหม ไอ้ก็ยิงไอ้ก็ไอ้เสียนดิงนะ ค่ะมาแล้ว มา พ่อควานก็จะพาคุณยายน้ำมนต์มาผูกไว้ในต้นนี้นะคะ สั่งดูซิว่านอนได้ไหม อ๋อได้นะคะได้โอ้ย ผ้าอะไรของคุณยาย เปื้อนแล้วอ้าวเออไอ้แกนมองได้กี่ น่า โอเคสั่งไม่ได้คุณยายไม่ค่อยฟังนะคะ ไม่นอนก็มาเลยค่ะ อืม เพราะ นะคะ มาเร็ว มาเลย อ่ะ ไอบีงัดกระยาบ้าไอ้มา อันนี้พ่อควานก็จะให้คุณยายนั่งนะคะคุณยายไม่ยอมนั่งเลยนะคะอ่านั่งแล้ว นั่งแล้วคุณยายนั่งคือยุกลุกยากนะคะ ก็คืออ้วนนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้เดินนะคะ มาแล้วนะคะจะมาผูกไว้ต้นนี้นะคะ เพราะว่าผูกไว้ ใกล้ต้นยูคาไม่ได้ต้นไม้อื่นไม่ได้นะคะ คุณยายของเราก็จะหัก ก็จะหัก โอเคค่ะ อี พี นี้เราก็ได้พาคุณยายมาเล่นน้ำนะคะ เรารอดู อี พี หน้าว่าเราจะพาคุณยายทำอะไรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของคุณยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ